เอาครบรอบ20 ปีก่อนเลย
Anniversary ค่ะคุณแม่
ครบรอบ
เอาครบรอบก่อนเอาครบรอบก่อน
ครบรอบคบกันเลย20แต่ถ้าแต่งงานอ่ะ11
เป็นไงบ้างคะ
20 ปีมันเป็นยังไงบ้างฉ่ำแค่ไหนแม่
ก็สนุกดี
<laughs> สนุกแบบใด
มันก็เอาจริงๆพอเรามานั่งดูอ่ะมันแบบเฮ้ย20 ปีแล้วเหรอ แทบจะครึ่งชีวิตอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้รู้สึกว่ามันนานขนาดนั้น แต่มันก็ไปได้เรื่อยๆ มันก็น่าจะทำให้เราเห็นว่าแบบมันก็น่าจะมีความสุขเนาะเพราะว่าถ้าคนที่ไม่มีความสุขจะแบบ <laughs> ว่าอะไรเงี้ยแต่แบบเวลามันผ่านไปเร็ว มันก็ไม่ได้ทุกข์
เออผู้ชายคนนี้
<laughs> สนุก
เขาเป็นแบบเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง20 ปีที่ผ่านมา
เขาเปลี่ย นได้ตลอดเวลา ทุกนาที
<laughs> หรอ
ทุกนาทีแต่ว่าเปลี่ยนถ้าสมมติว่าในเรื่องการอยู่ด้วยกันการเข้ากันแล้วมี่ว่ามันยิ่งอยู่ด้วยกันมันก็ยิ่งดีขึ้นเหมือนเรา ให้สเปซกันมากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มันก็อยู่ได้ด้วยว่าความที่แบบมันไม่ใช่แบบคู่รักที่แบบรักเอยจ๋ามันกลายเป็นเพื่อนกันเป็นคู่ชีวิตที่แบบอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจ
อย่าง 20ปีเราอยากขอบคุณอะไรเขาบ้างพี่
มีจับเข่าคุย
ขอบคุณที่ทน
ทนเรื่อง
ใครทนใคร
มีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องทน
ทนกันและกัน
อ๋อ
ขอบคุณที่ยอมรับในตัวของเรา แล้วก็ให้พื้นที่เราได้มีชีวิตในแบบที่เราอยากมี
มีชีวิตใช้ชีวิต
แล้วก็ให้พื้นที่ให้เราได้โตขึ้น เพราะว่าเราคบกันมาตั้งแต่แบบ20กว่าเนี้ยมันก็ต้องคอยโตขึ้นนิสัยเราก็เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนแต่เขาก็คอยให้เราได้โตขึ้นในแบบที่เราอยากเป็น
มีจับเข่าคุยกันไหมว่าแบบ20 ปีแล้วแบบว่าเราแบบมีเรื่องแบบอยากไม่เคยบอกกันหรือแบบมีอะไรบ้างที่แบบว่าอยากหรือว่า
ไม่มีเพราะ
ไม่มี
เขาไม่
ว่ามันก็คุยกันหมดแหละอะไรเงี้ยถ้าเราจะต้องพูดอะไรเราจะพูดตั้งแต่โมเมนต์นั้นเลย
เออ
อ๋อ
เราไม่มีการเก็บกันเลยอ่ะ
เออ
รู้ไส้รู้พุงกันหมดเลย
ก็คิดว่านะ รู้เท่าที่ควรรู้
เออคือเคล็ดลับหลายคนอยากรู้ว่าเอ้ย 20 ปีกับการคบกันกับผู้ชายหนึ่งคน
เออ 20 ปี
มันต้องใช้อะไรความสามารถอะไรบ้างคุณแม่
ไม่ว่าแต่ละคือหลายคนชอบถามอ่ะคือแต่ละคนแต่ละคู่มันไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะเราต้องรู้คนของเรา แล้วก็คอยปรับตามคนของเราด้วยอ่ะแบบถ้าเพื่อนมาถามว่าต้องทำแบบนี้เธอต้องดูว่าเขาอ่ะ ชอบแบบไหนอย่างพี่ซีอย่างเงี้ยถ้าไปบอกเขาสั่งเขาอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
นะ
โอ้โห
เราต้องแบบทำให้เขาคิดว่ามันเป็นความคิดของเขา
อ่า
<laughs> หรืออะไรเงี้ยมัน
จิตวิทยาเหรอ
จิตวิทยา หรือแบบมันแล้วแต่คู่อ่ะแต่ว่ามี่ว่าทั้งหมดทั้งปวงก็คือพื้นฐานมันก็คือความจริงใจ
เออ
แล้วก็เป็นเพื่อนกัน แล้วมันก็พยายามที่จะไม่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของของใครอ่ะคือเราก็ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเอง แล้วก็เราอยากให้อีกคนมีความสุขเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีพื้นที่ที่เขามีความสุขเราก็ต้องมีพื้นที่ของเราเหมือนกัน
แล้วอย่าง20 ปีเขาขออะไรเราเป็นพิเศษไหมพี่บีแบบให้เราลดเลิกอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่มีไม่มี
อยากให้เป็นตัวตนเราอยู่
ใช่มี่ก็บอกว่าชอบอะไรเขาบอกว่าชอบที่มันเป็นแบบนี้แหละ
เน้นเข้าร่วม
แล้วเอาแค่
เน้นเข้าร่วม
นั่นเข้าร่วม
ถ้าชอบแบบนี้เอาก็ดีเลย
เออ
แสดงว่า
เออ
แต่ละฝ่ายก็คือต่างก็แบบปล่อยให้อีกคนหนึ่งทำตาม
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าเราจะมาถึง20 ปีกว่าเราจะเข้าใจกันกว่าเราจะรู้ความพอดีมันคืออะไรมันก็ต้องโอ้ล้มลุกคลุกคลานทะเลาะกันมาจับเข่าคุยกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มีกว่ามันจะเข้าที่ ทุกวันนี้มันก็ยังไม่เข้าที่สักอย่างหรอก <laughs> มันก็ต้องมันคือทุกคนมันก็แต่ละคนมันก็เปลี่ยนทุกวันน่ะ เราไปเจออะไรเราโตขึ้น แต่มันก็อ่ะพอเราเริ่ม ไม่โอเคกับอะไร หรือเขาไม่โอเคกับอะไร เราก็ต้องสามารถคุยกันได้ หรือเราก็เริ่มรู้แล้วไม่ต้องพูด
กับ
เราก็เริ่มรู้แล้วว่าอีนี่ไม่โอเคแล้ว
อ่า
อ่ะเราก็ต้องรู้ตัวเองแล้วอะไร
หลายคนก็สงสัยว่าคบกันมานานขนาดเนี้ยเรื่องไหนที่แบบดูจะเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันหนักที่สุดแล้วล่ะเพราะว่ามันต้องรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วไง
แค่สตาร์บัค
ไปดูคลิปนะเราดูคลิป
อาจจะแบบพอมาทำงานด้วยกัน ทำงานด้วยกันเนี่ยแหละแบบทำรายการด้วยกันความคิดเห็นมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้เขาแบบแต่ถ้าเราเริ่มแบบเราอยากได้แบบนี้ คือเราไม่เหมือนกันน่ะนั่นอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์เรื่องการทำงาน
แต่ว่าพอออกหน้ากล้องคู่เรามันก็ดูเป็นความแบบกัดกันน่ารักน่ารักอ่ะ
กันนะ
<laughs> คือเหรอ
บางทีก็ไม่ก็งงนะ คนชอบไปกัดกันก็ชอบให้คนทะเลาะกันเหรอ
ดูเป็นสีสัน
แต่มันก็สนุกดีคือเราก็เป็นการพูดจาเราก็จะค่อนข้างเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะคือพี่ซีเขาก็จะเป็นคนแบบนั้นพี่ก็เป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราก็จะ มันก็จะมีการแบบอะไรมันถึงคือความพอดีอ่ะบางทีเรากัดกันมากเกินคนเขาก็ มันก็เกินไปนะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบหยาบไปไหม <laughs> หรือแรงไปไหมอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมี ด้วยความที่มันเป็นเรียลิตี้ของเราอันนั้นมันก็จะเป็นตัวตนของมี่กับซีค่อนข้างที่จะ 100%เลยอ่ะ
อย่างมันเกิดปีนี้มีของขวัญอะไรไหมคะพี่ซี ใช่ไหม
สร้อยทอง สร้อยเลยสร้อยเออ
เอ้ยเอ้ย
สร้อยทอง
สร้อย
โอ้
สร้อยอะไรนะยี่ห้ออะไร
เลย
อุ้ย
Cartier
เออ
คาเทีย
นางก็ไปซื้อเอง
โอ้ย
อ้าว
ซื้อเอง ปกติเขาจะต้องแบบใช้เพื่อนมี่ไปซื้อในปีนี้เขาบอกว่าเขาอะไปซื้อ
ถามจริง เออ
เลือก
เอง
โอ้ยเลิศ
เอง
เรามีแอบบอกก่อนไหมว่าเฮ้ยเอ้ยอันนี้แน่
อะไรที่อยากได้ที่เคยบอกไม่เคยได้
ไม่เคยนะ
อะคือแบบสร้อยคือไม่ได้อยากได้แล้วแต่ก็
แล้วสร้ อยนี้จิตวิทยามายังไง
อ่า
ไม่มีคือทุกอย่างที่ได้มาจากเขาคือเป็นสิ่งที่ไม่เคยพูดว่าอยาก
เหรอ โอ้
อะไรที่อยากเขาไม่เคย
อ๋อ
เราจะไม่
ซื้อ
จิต
ได้
เหมือนเขาอยากจะคิดด้วยตัวของเขาเอง
เสน่หา
เออ
อ๋อ
แต่ฉันอยากได้อันนี้อันนี้
ไม่ได
ก็จะไม่
ไม่
้
ได้
ได้
ถึงเลือกเป็นสร้อย
เขาบอกอยากได้อะไรที่มันติดตัวเรา แหวนเพชรก็ติดตัวนะ
เออ
ตุ้มหูเพชรก็ติดตัว
เฮ้ยอันนี้ก็แพงอันนี้ก็แพงอยู่ได้เลือกได้เลือกอยู่ได้เลือกอยู่
แพงไงอยู่ แต่ก็ชอบเพราะว่าเราเป็นคนที่ใส่สร้อยตลอด
เอ
นอนก็ใส่อะไรเงี้ยเขาก็น่าจะมีการสังเกตขึ้น
อ
เห็นไหม20 ปีผ่านไปเขาก็เริ่มสังเกตละ
เออ
เริ่มปีที่ 20
เขาแล้วก็จะมีถามนะว่าอุ้ยใส่สร้อยบ้างใส่สร้อยบ้างมีถามมีตลอดไหมหรือว่า
ก็มีตอนที่ได้มาคือเราก็จะมีสร้อยที่ใส่ประจำอยู่แล้วอะเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
อืมอืมอืม
เขาก็จะแบบเอาไม่ใส่ที่ซื้อให้เหรอ ก็เลยต้องใส่วันนี้ก็เลยใส่ออกมาอยู่ข้างในก็ไม่ได้ต้องออกมาข้างนอกให้เขาเห็น
เอาไม่ได้
เออ
โตขึ้นอีกปีวางแผนตัวเองยังไงบ้างที่มีเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆใช่
วางแผนเหรอ ต้องวางแผนด้วยเหรอ
ลดแบบลดลง
ไม่มีทำ
ปาร์ตี้ไหม
ไม่มี
เท่าที่อยากทำอะไรเงี้ย
เหมือนเดิม
เหมือนเราจะรู้เองอะว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเหนื่อย หรือช่วงไหนที่เรางานเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะดูแลตัวเราเองอะเพราะว่าถ้าเราออกเที่ยวบ่อยๆแล้วทำงานมัน เหนื่อยมากมันไม่เหมือนวัยรุ่นละ <laughs> มันก็จะแบบเราก็จะดูตัวเองแล้วว่าช่วงนี้ช่วงไหนที่เราได้พักผ่อน ถ้าเราไม่มีเวลาพักผ่อนเราก็ยังไม่ออกอะไร แต่ว่าในเรื่องของการอาหารการกินออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราก็ดูแลตัวเอง
แต่ปาร์ตี้
แต่ว่าช่วงนี้ดูแม่แบบอินเลี้ยงหลานมากเนาะใจมันฟูหรออยู่กับเด็ก
โอ้มันแบบตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราจะอินอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่แบบหลานน่ารักแล้วแบบฉันว่าฉันก็น่าคล้ายฉันอยู่ <laughs> ก็ด้วยความที่เขาเลี้ยงง่ายด้วยค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่เหมือนพอมีหลานแล้วมัน เหมือนดึงครอบครัวให้แบบ ให้อยู่ด้วยกัน ให้มาเจอกันไม่อยากออกเที่ยวอยากตื่นเช้า อยากอยู่กับหลาน
มันทำให้เราอยู่ติดบ้านมากขึ้นไหม
แต่ได้ข่าว
อยู่บ้านมากขึ้น แต่ก็คือเราให้เขามาอยู่บ้านเรา เพราะว่าเราบอกว่า เราอยากตื่นมาแล้วเจอเลยอะไรเงี้ย ตอนนี้แย่งกับพ่ออยู่
แต่ เออได้ข่าวว่าเราเห่อะ
ก็คือ ทำห้อง
คุณปู่
พ่อกับแม่เขามากเลยนะ
เราเบื่อมาก เออ
ใช่
เห่อะหลานมากกว่า พ่อกับแม่เขาอีก
เขาก็เห่อะแหละพ่อกับแม่เขาก็เห่อะแหละเราก็จะรอให้เขาแบบ
เหรอ
แล้วเสร็จแล้วก็เราก็ลุกมา เพราะว่าเขาเลี้ยงคือเขาเลี้ยงเองแบบตลอดเวลาไม่มี
เออ
nanny เลยเลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีอารมณ์ที่แบบเออ auntie เอาไปเหอะเอาไปเหอะเขาก็เต็มใจจะให้เรา
เอาไปหน่อย
อันนี้ทำห้องไว้ให้ด้วยไหมครับ
อยู่แล้ว เรียบร้อยแล้ว
เล
ทำห้องเลย
ย
ทำห้องเลย เป็นแบบยูนิคอร์นนู่นนั่นนี่
เออ โอ้
แล้วมีแบบเตียงมีแบบอีกเซตหนึ่งก็คือถ้าเขามาเนี่ยก็คือไม่ต้องขนทุกอย่างมา
อ๋อ
ก็คือมาแต่ตัวก็คือมันก็จะทำให้เขาแบบ ถ้าเขาต้องขนทุกอย่างมา มันจะทำให้แบบกว่าจะมาแต่ละทีอ่ะก็ต้องคิดแล้วคิดอีก อันนี้คือแบบสามารถขึ้นรถมาได้เลยมีทุกอย่างพร้อม
อ่ามาเลย
ซึ่งแอนจี้ spoil มาก
spoil
ยอมรับใช่ไหม
ยอมแล้ว
ลงทุนก็ไปกับหลานเยอะ
ใช่แล้วแบบคุณพ่อเขาน้องชายบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยนะว่าไม่ได้อยากให้ spoil ไม่อยากให้เขาเป็นเด็ก spoil ฉันเป็น auntie ฉันมีหน้าที่ spoil เธอน่ะเป็นพ่อแม่เธอก็ไป
เออ สั่งสอนไป
สั่งสอนไป
ขอฉันมีความสุขของฉัน
ฉันไม่เออฉันไม่งั้นฉันก็มีลูกเองแล้ว
อย่างนี้เซ็นไหมสมบัติมรดกอะไรโอนให้เลยไหมเอมี่
ก็ยังหรอกแต่มันก็ไม่มีใครอะเนาะ
ยัง
โอ้ย
มันก็ต้องของเขาแหละ
เอ้
อะไรอย่างนี้เราไม่แบบไม่ใจอ่อนบ้างหรอ
ย
เออไม่แบบ
พี่มี่มันเลี้ยงหลานน่ารักน่ารัก
เออ
ไม่หรอกเรา happy แบบนี้แบบมากยิ่งพอมีหลานแล้วก็เออดีละที่ไม่มีเอง
แสดงว่าเราซ้อมเลี้ยงแล้วใช่ไหมเราเลย
ไม่เราเลี้ยงหลานของเพื่อนของคือเราเลี้ยงหลานเป็นประจำอยู่แล้วเราก็เลย
ว่ามันรู้ อืม
ก็ชอบเลี้ยงอยู่แล้ว แต่พอมันเป็นลูกตัวเองเราจะมีความเครียดที่มันความกังวลเออเราก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีคือมันมีหลาย
กดดัน
ๆ อย่างที่ พอเราเป็นป้าเราสามารถรับเขาได้แบบเหมือนลูกแหละแต่ว่าก็แค่ว่าความเครียดก็อยู่ที่พ่อแม่
เออ
แต่เราก็พอหลานเราก็เครียดทุกอย่างอยู่แล้วอะแต่
เออ
เออ
ว่ามันก็มีความสุขดีอะ
เหมือนพอเจออะไรไม่ดีมันทำให้เราไม่รู้สึกผิดใช่ไหม
เนาะ
<laughs>
อาย
มันเป็น
เซฟ
เออ
แอนตี้
เออ
อ่ะ
เออโอเคไหม
โอเค
อ่ะโอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณพี่มี่ค่ะ
ครับ
ะ